จ๋าเหมือนมีคนโพสต์พาดพิงว่าตลกเคราแพะด่าตลก
รุ่นน้อง
คนหนึ่งที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงวงการตลกเรื่องเที่ยวผู้หญิง อาคิดว่าคำว่าตลกเคราแพะนี่เป็นใครคะ
ถ้าในวงการศิลปินตลกผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันมีเครามีหนวดกี่คน แต่ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเอ่ยว่าตลกเคราแพะ แล้วมันมีท้ายว่าถั่วแระเชิญยิ้มเนี่ย มันก็น่าจะเป็นผมนะ แต่นี่เขาก็ อาจจะพลิกลิ้นได้นะว่า ตลกเคราแพะ แต่ไม่ได้เอ่ยถึงถั่วแระนี่มันก็อาจจะเป็นได้อย่างนั้นมันก็ต้องแล้วแต่เวรแต่กรรม ในเจตนาแต่ถ้าพูดผม กล่าวหาว่า ทำให้คนชื่อบอลนั้นเสื่อมเสียเรื่องการเที่ยวเตะหรืออะไรผมไม่เคยพูด แล้วผมไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำไปว่า เขาจะไปเที่ยวเขาจะไปทำอะไรยังไงกันที่ไหนผมไม่รู้เรื่องเลย แล้วผมก็คงจะไม่ใส่ใจนะครับว่า ไอ้คำว่าตลกเขาแพะเนี่ยจะเป็นผมหรือเปล่า
เว็บแรกที่เห็นเขาโพสต์แบบ
ถ้าแวบแรกที่เห็นในคำนี้มันคือผมนั่นแหละนะมันก็คือผมนั่นแหละแต่ถ้าเขาเจตนาว่าเป็นผม มันก็เอาความกันไม่ได้หรอกมันพลิกลิ้นกันได้อยู่ตลอดเวลาแหละไปฟ้องกันไปอะไรกันมันก็เปล่าประโยชน์ แต่บอกกับบอลไว้นะลุงไม่ได้พูดเลยนะลุงไม่เคยรู้เรื่องจะไปเที่ยวเตะกันที่ไหนอะไรยังไงลุงไม่รู้เรื่อง แล้วก็ข่าวนี้มายังไงลุงก็ไม่รู้เรื่องเพราะลุงไม่ใส่ใจไอ้สารทุกข์สุขดิบของคนอื่นอยู่แล้วตัวเราณชั่วโมงนี้เอาให้รอดก่อน
ยังพอจะยัง
จริงๆโกรธไหมคะพอขนาดอาถั่วแระเองก็ยังนึกว่าเป็นตัวเองคิดว่าคนอื่นจะนึกว่าเป็นอาถั่วแระ
ไม่รู้อย่างนี้ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ครับผมยังไงก็จะเอาผมไปพูดหรือว่าไปยืนยันที่ไหน ก็คงไม่ใช่ผมหรอกครับ
แอบเคืองไหมคะที่เขาพาดพิงเราอย่างเงี้ยค่ะ
น้องกล่าวหาว่าเขาพาดพิงเหรอ หรือเปล่าแต่ผมไม่ได้คิดว่าเขาพาดพิงผมนะ
หมายถึงว่า อือฮึ
ผมไม่คิดมากอ่ะผมไม่คิดมากแล้ว
แต่ถ้าอย่างคนอื่นพอเขาอ่านบรรทัดแรกเขาเป็นตลกเขาแบบ
มันก็ชวนคิดแล้วล่ะว่าเฮ้ยนี่มันเรานี่หว่า
อืม
แต่ช่วยวิบเดียวอ่ะมันวิบเดียวของอารมณ์คนนะ ถ้าใครอ่านเผินๆมันก็ต้องถั่วแระเขาแพะนะ
แล้วอย่างพอถ้าคนเขาอ่านเผื่อแล้วเขาเข้าใจผิดไปตรงนี้อารู้สึกเสียความรู้สึกไหมครับหรือเสียใจ
ผมยังไม่ได้ข่าวอะไรนะว่ามันจะออกมาในรูปไหน ถ้ามันจะเสีย ผมควรจะคุยกับบอลเขามากกว่า ผมไม่ควรไปคุยกับใครทั้งนั้นอ่ะ
แต่ตั้งแต่หลังเกิดเหตุการณ์ของน้าค่อมมาเราได้คุยกับบอลไหมครับ
ไม่เคยคุยครับ ไม่เคยคุยเลย
ไม่เคยมีการต่อว่าต่อขาน
ไม่เคยต่อว่าครับ
อืม
ไม่เคยบอกไม่เคยอะไรเขาทั้งนั้นเขาโตแล้วก็ต้องตามกระแสเขาเอง
อย่างเห็นว่าล่าสุดที่ได้ไปคุยกับพี่บอลนี่อาถั่วแระได้ไปคุยกับเขาก่อนหรือยังไง
จริงกลัว
ไม่คุยครับไม่เคยคุย
ก็คือไม่เคยคุยตั้งแต่หลังที่บอลติดโควิด
ไม่เคยคุยว่าไม่เคยคุยก็บอกระวังเนื้อระวังตัว
อ๋อก็คือแค่เป็นห่วง
แค่เป็นห่วงเฉยๆไม่ได้มีเรื่องราวผู้หญิงอะไรไม่เกี่ยวเลย
อืม
วงการ เขารู้กันดีครับ วงการเขารู้กันดีมากกว่าไม่เป็นไรครับเขาก็ มันก็มีหลายคนนะที่เอ่ยชื่อใครต่อใครแต่ไม่ได้เอ่ยนามสกุลมันก็พลิกลิ้นกันไปเรื่อยอ่ะผมก็เลย อย่าต่อล้อต่อเถียงเลย เดี๋ยวมันก็เงียบครับประเทศไทยไฟไหม้กองฟางแป๊บเดียวอะเงียบ
จะหลังไมค์ไปหาคนโพสต์ไหมคะ
งบมันคงไม่จำเป็นนะครับ
ค่ะ
คือ ใครทำกรรมไว้คนนั้นย่อมได้รับกรรม แต่ถ้าผมไม่โต้ตอบเดี๋ยวผมก็ต้องได้รับกรรมผมไม่เอาอะ โอเคครับขอบคุณมากครับ
อ่ะแป๊บนึงค่ะ
ฮัลโหล
ขออีกคำถามหนึ่งค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องน้าค่อมเนี้ยคนมองว่าวงการตลกแบบแตกกันแล้วไม่สมานฉันท์กันเหมือนเดิมแล้วจริงไหมคะ
เขาแตกกันเมื่อไหร่ครับ
แบบคนนอกมองอย่างเงี้ยค่ะ
โหคนนอกอย่ามองความผิดให้คนอื่นเลยครับอย่าไปมองอย่างนั้นเลยครับ ความรักความสามัคคีเขามีคติกันอยู่ว่า ตลกไทย จับมือกันไว้ไม่เคยทิ้งกันครับนะฮะไปดูสโลแกนของสมาคมศิลปินตลกด้วยครับไม่มีการแตกแยกครับ
ก็ยืนยันว่าเป็นแค่ข่าวลือ
ก็ข่าวลือมากกว่าครับ
ค่ะยังตลกยังเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันยังรักกันเหมือนเดิม
ยังมีสมาคมอยู่ครับยังมีสมาคมนะครับ สมาคมศิลปินตลกตอนนี้ตั้งอยู่ที่วัดรางหมัน นายกโอบะดูแลอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
อันนี้ค่ะ